ด่วนเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้โรงงานสารเคมีร้างจังหวัดระยอง กลุ่มควันดำพวยพุ่งเต็มท้องฟ้า เจ้าหน้าที่เร่งอพยพชาวบ้าน ระดมรถดับเพลิงหลายหน่วยงานเข้าพื้นที่ดับไฟ แต่ไฟยังคงลุกไหม้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองกลับจังหวัดระยองได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้บริษัทวินโปรเซสจำกัดหมู่ที่ 4 ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นโรงงานสารเคมีร้าง จึงได้รีบประสานรถดับเพลิงในพื้นที่และใกล้เคียงเข้าดับไฟพร้อมแจ้งผู้นำชุมชนเดินทางไปตรวจสอบ จุดเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้พบเป็นกลุ่มควันสีดำทะมึนไปทั่วทั้งท้องฟ้า เสียงระเบิดดังเป็นระยะ รถดับเพลิงนับสิบคัน รวมถึงรถฉีดโฟมจากบริษัท IRPC เร่งระดมดับไฟ แต่เนื่องจากลมแรงและมีเชื้อเพลิงที่เป็นสารเคมีอยู่ภายในจำนวนมาก จึงทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรง ยากต่อการดับไฟ จึงได้มีการประสานงานนำรถดับเพลิงเข้ามาสมทบเพิ่มเติม ด้านนายพงศธรสุภเวทีปลัดอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองได้กล่าวว่า ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการควบคุมเพลิงลุกไหม้ในเบื้องต้นได้มีการอพยพชาวบ้านที่อยู่ในโซนอันตรายออกไปยังจุดที่ปลอดภัย รวมถึงได้ประสานงานทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาดูแล ยังไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต สำหรับจุดเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้นั้นเป็นของบริษัทดังกล่าว เป็นพื้นที่เก็บสารเคมีอันตราย ส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าคงจะมีคนเข้าไปลักลอบตัดเหล็กออกไปขาย จึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรุนแรงในขณะนี้
เดี๋ยวเขาถามไม่ค่อยตอบ
ครับ ตอนนี้คือเรามีการอพยพชาวบ้านในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ก็เรียกเจ้าหน้าที่เขาไปรับกลับมา
ให้มาอยู่
เอาไว้ที่ปลอดภัยนะ แล้วก็มีที่ว่ายังรอดูอยู่อีกว่าจะลมมาจากหวนไปทางไหนบ้าง ช่วงเวลานี้เราก็ต้องคอยดูกันอยู่ตลอดเลยนะครับไอ้อันไหนเขาไปได้เขาก็ ลูกหลานเขาขนไปอันไหน มาไม่ได้ก็ ทางนี้ไปหลับมา
แล้วตอนนี้คืออพยพมาทั้งหมดกี่คนแล้วครับตอนเนี้ยที่ ศูนย์บริการนะครับ
ก็ เพิ่งเอามาสองสามคนเองแล้วว่าไอ้ที่ลูกหลานเขาย้ายไปหลายคนแล้วนะ
สองสามคน
ลูกหลานเขาแอวกันไปอุ้มกันไปอ่ะ
ส่วนมากชาวบ้านน่ะเขาจะ คือว่าเขาอพยพเข้าไปเองไงไปอยู่ที่อื่นไง
เขาไปอยู่บ้านลูกหลานเขา
เอาบ้านลูกหลาน
ใช่
อยู่ปลอดภัยอ่ะ
แล้วมีใครได้รับอันตรายกับสารเคมี
ยัง ไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ยังครับ
ครับ นะครับคือช่วงที่เกิดเหตุตอนนั้นคือเราอยู่ห่างกับ โรงงานไกลไหมครับ
ของเขาอะอยู่ห่างโรงงานประมาณสัก ครึ่งกิโลได้
กี่กิโล
จะที่บ้านนะก็จะ ประมาณนั่นเลยเหมือนกันจากหลังโรงงานมา
แล้วตอนนี้คือครอบครัวเรามีใครได้รับอันตรายกับเหตุการณ์เพลิงไหม้
ยังไม่มียังไม่มี
มันยังไม่มี
ยังไม่มี
ตอนนี้คือครอบครัวคนในครอบครัวเรา อพยพมาทั้งหมดกี่คนแล้วครับ
เนี่ยเพิ่งคนแรก
คนแรกใช่ไหม กับสถานการณ์เนี่ยคือเรามีความหวั่นกลัววิตกยังไงบ้างครับ
อันนี้หมู่ไหนครับกลัวสารพิษนี่ที่กลัวเพราะว่าเมื่อกี้ไปหลังบ้านเนี่ยมัน ก็วิ่งไปดูบ้านต่างๆดีก็ไปแล้วที่มันออกแสบจมูกแสบคอไปหมดเลยอ่ะ แต่มองลมอยู่ถ้าลมกลับมาอย่างเนี้ยก็คงจะตกที่บ้านแล้วแหละทีนี้มองลมไปหานู่นอยู่นึกได้ว่าเอามีน้องพิการอยู่คนนี่ว่าอยู่คนเดียว ก็เลยมาประสานงานให้กับไปรับออกมา
แต่คือคนในครอบครัวเราก็ยังไม่มีใครที่ว่ารับอันตรายนะ
ยังไม่มี
แต่เบื้องต้นก็คือ
เหลือ แขวนอยู่บ้านก็ยังไม่เป็นไร
ตอนนี้คือยังมีการป้องกัน แล้วก่อนหน้านี้โรงงานเนี่ยเคยมีเหตุระเบิดอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เคย
อันนี้เป็นครั้ง
ครั้งแรกที่มีเสียงระเบิดเมื่อกี้เข้าไปนั่นก็เสียงระเบิดได้ยินอยู่เนี่ยครั้งแรก
แรกเลยครับ กี่ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับที่มีเสียง
ที่เข้าไปได้ยินเมื่อกี้ 2-3 ครั้งแล้วปุ๊บปุ๊บ
มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างไหมครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตยังไม่มีครับเพราะว่าโรงงานนี้มันปิดไปแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มี อ๋อ
แล้วเบื้องต้นพอรู้ไหมครับว่าสาเหตุเบื้องต้นมันเกิดจากอะไรครับที่ไฟไหม้
เดี๋ยวระหว่างให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนนะครับ ยังไม่อยาก
มีคนทำงานอยู่ไหมครับ
คนทำงานจะมีเฉพาะ
คือจะมีเฉพาะคนที่ขนของเสีย เพราะโรงงานเนี้ยถูกบังคับคดีไปแล้วครับว่าของเสียในโรงงานต้องถูก
อืม
News24 สมนึกกรมพัก พงพันธ์ปัญญาวิสิตกุล สมชายผิวงาม ศูนย์ข่าว news24 จังหวัดระยอง ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน